สวัสดีครับ สวัสดีรอบเย็นจากบ้าน CuestHouse นะครับ ทุกตัวทานข้าวเรียบร้อยนะครับ เบนนี่เบสต้านะครับ ปาทู บูเวฟนะครับ เบลล่า เบลล่านะครับ เดี๋ยวนี้เหมือนแมวโอเคกันมากครับ อ่า อยู่กัน สบายสบายฮะ เมื่อกี้นี้เป็นอะไรอ๋อ อยู่นี่ เจ๊เอ๋ ซาบะนะครับ ตอนนี้น้องก็ปรับตัวเข้ากับแมวที่บ้านได้หมดแล้วนะครับ อาจจะยังเล่นไม่อาจจะยังไม่เล่นนะครับกับแมวตัวอื่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ขู่ฟู่ฟ้ากันแล้วนะครับ แล้วผมก็อยู่เฝ้าด้วยฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทุกตัวโอเคดีครับ เจ็ดเจ็ด อ่า ปลาทูของแม่น้องนะครับ เจ๊ เบนนี่ เอ๊ะเบสต้านะครับของแม่หนู ครับ แล้วก็ ซาบะ ของแม่ออน เจ๊เอ๋ ครับ เดินไปกินข้าว ในกรงเชยเลย แล้วก็อ่ะมาดูเจ๊ใหญ่ประจำบ้านนะครับ แม่ติม จ๋าทำไมคะ เดินมาขวาง จ๋าจ๋าจ๋ารูปจ๋ารูปจ๋ารูปรูป ก่อนผ่านทางต้องรูป เธอเธอต้องรูปฉันด้วยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาครับลุกมาตัวเริ่มมาจ๋าจ๋าจ๋าเดี๋ยวขอถ่ายแม่ติมก่อนนะ แม่ติมซ้ำ ดูครับช่วงนี้จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ของแม่หนูนะครับ เงียบเงียบ นอน เฉยเลย ไม่สนใจกันเลย โอเคนะครับ แม่ติ๋มก็ไปกินอาหารอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่โดยที่ จ๊ะเอ๋นี่เสิร์ฟถึงที่ฮะแม่ติ๋มตอนนี้ฮะ อ่าเดี๋ยวอาหารที่เหลือนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวบูเวฟจัดการให้ครับ เดี๋ยวบูเวฟได้กินก็จะมากิน เนี่ย ขึ้นมากินแล้วบูเวฟ บูเวฟนี่จัดการอาหารเหลือของทุกตัวครับ แล้วแต่วันฮะบางวันแมวก็กินกันหมดนะฮะ บางวันก็กินกันน้อยฮะ แล้วแต่อาหารกระป๋องนั้นถูกปากหรือเปล่า แต่สำหรับบูเวฟนี่ถูกไม่ถูกฉันกินหมด ตอนนี้ตัวใหญ่มากครับบูเวฟเป็นแมวหนุ่มลูกงามเลยฮะ ตัวเบลเริ่ม อืมแม่ติ๋มนะครับ โอเค แล้วก็เดอะแก๊งครับ เราไปไหนก็ตามไปตรงนั้นแหละฮะ จ้าจ้าจ้า อ้าวมาละปีนละขึ้นมาแล้วครับ เบสต้านะครับ ใครที่ชอบแมวแบบขึ้นตักขึ้นอ้อนนะครับ ตัวนี้เลยฮะเบสต้า นะครับ เอะอะขึ้นตักฮะ เอะอะขึ้นตัก อ่า มาไหมลูกซาบะ สบายนี้ก็ชอบนะครับ นั่งตักเหมือนกัน อ่า แต่ว่าตั้งแต่ขึ้นชั้นสามมานี้น้องไม่ค่อยยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าปรับตัวอยู่เนาะ แต่ว่าดูโอเคขึ้นแล้วครับ ปรับตัวกับตัวอื่นได้ ไม่ขู่ฟูฟ้ากันละ นะครับ อ่ะนี่ครับ เบนนี่นะครับ ปูเวฟเธอจานจะตก เอ้ย จานจะตกแล้วลูก อ่ะ มาดูข้างล่างมา เหลืออยู่ เหลืออยู่นิดเดียวฮะในจานก็ยังตามไปเลียครับ กินทุกเม็ดจริงๆบูเวฟนี่ หายห่วงครับ ไม่มีเหลือทิ้ง โอเคนะครับ สวัสดีเย็นๆวันศุกร์นะครับ บ๊ายบายด้วย เบนนี่ เบนนี่ กระโดดจะกระโดดไปไหน วายกระโดดไปหมด ไม่ติดมาขู่ฉันอีก เราไม่ได้ทำ เบนนี่เขากระโดด ลุงเอสไม่ได้ทำอะไรเลย เบนนี่ โอเคนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ